ว่าตัวตัวไอ้ทั้งสีมันพับลงแบบนี้มันเป็นลมเนี่ย เราสามารถเอาลูกหมู ตัดออกเลยบ่แห้งออกเลยบ่
เอาออกเลยบ่
อ่า
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าครับเพราะมันสิทาสียากแน่เนาะมันคาสังกะสีเด้ โดยโดย มาเดทเทินซาลานแป้นของน้องฮัวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องมอนี่แสงพี่น้องเอ้ย ถ้าที่ยังขาดก็คือยังขาด สีพี่น้องเอ้ยเนาะ สีสแลก เพราะว่างบน้ำบนกะ ซื้อสังสีมาของเขาเนี่ยแปดแสนเงินล้านหนึ่งเนาะเหลืออยู่สองแสนสองแสนมาจ่ายค่า ตะปู อ๊บอ๊บอ่าโธ่ สีฟ้าบาดตา <laughs> อ่า เพิ่มความสว่างไสวพี่น้องเลยเนาะให้กับ เพื่อนซาลาแป้นของน้องมานี่แสงพี่น้องเลย ทางสร้างเฮาก็กำลังดำเนินการ จวดเลยได้เนาะ อ๋อมุ้งแล้วมื้อนี้นะแล้วแล้วมื้อนี้เนาะ
แล้วแล้วแล้ว
อาก้อยบาทเลย เงินข่อยบ่ได้กดมาชับบาทเลย <laughs> นี่ตลอด
ไปเซ็นไว้ก่อนอีกแล้วบ่
อ่า เซ็นไว้ก่อนอีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย อืม อึบให้มันด่วนไว้ก่อน ไปเรา อืม
โอ้เหยียบได้แล้วบ่
ไอ้ได้จักร้อยแล้วมื้อนี้
ยังยัง
บ่ได้จักร้อยแล้วมื้อนี้
ยังนะมื้อนี้
อ๋อขอบใจขอบใจ
ยังบ่ได้จักร้อยเนาะ
ร้อยได้
อ่าเอาไปพูดละร้อยห้าสิบ <laughs> อึบ เฮ็ดเจนเทิร์นเลยบาดนี้ แป้นปูพอดีเนาะ อ่า แป้นปูพอดี มุมซานหน่อย ใส่มุมข้างในเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่เจ้าของเพื่อนมันเป็นทางใดคือสมัยชิมีแท้เนาะ ก็เพราะว่าไอ้ เจ้าของเครื่องมันเป็นทางไหนนะ
ยังก็
เจ้าของเครื่องมันเป็นทางไหนวะ
ที่เพื่อนคือว่าคือ
โอ้ไปได้พี่น้องเลยเนาะ
ซื้อตะปูซื้อตะปูบ่พอตะปูแปด
อืม ภาพรอบๆบ้านภูมิไกลพี่น้องเบิ่งนะครับไปชมพี่น้องเลย หลังจาก รื้อไม้เก่าเนาะซานออกไป ตกแต่งโดยไม้ เส้นสี่แปดพี่น้องเลยอ๋อ สร้างไว้กบให้ข้างแน่เนาะ อืม อืม
ครบแล้ว
มุงแล้วแล้วก็ยังแต่สีแล้วบัดนี้เนาะ ทาสีบาดนี้พี่น้องเลย อ่า
อะไรใจหัวอะไร
เพราะว่างบน้องบุญน่ะ
กินสามร้อย
ห้าล้านห้าพี่น้องเลยลบไปค่าสร้างสี่ล้านสี่ล้านห้าแล้วอยู่ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งนะมาซื้อไม้เอ้ยซื้อสังกะสีเมื่อกี้ แปดแสน เหลืออยู่สองแสนกี่บาทนี่พี่น้องเลย <laughs> สีสแลกก็สิบ่พอแล้วซะเนาะ อ๋อเจ้า บาดนี้งบทางวนมีอยู่แต่ว่ายังคาเวียกอยู่กรุงเทพพี่น้องเนาะ ยังไปเวียก อ่าเบิ่งทั้งทบอ้ายว่าซั่นพี่น้องเนาะ อ่า สิว่าจังได๋จึงโทรปรึกษาหารือกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อะไรอะไรอะ
อืม
โทรศัพท์ไปจับ
<coughs> ว้าย อันน่ะ อืม เพราะนี่เด้พี่น้องมันเป็นแบบ สังกะสีทับลงมาเนาะแต่ว่าต้องพอบรรทงเพิ่นว่า อยากให้ เอาลูกหมูตัดว่าซั่นพี่น้องเนาะ ตัดขอบ มันก็สิเงิงแล้วบาดนี้เนาะ อืม อ่ะเดี๋ยวจะติดตามเบิ่งกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ กินข้าวกินน้ำได้
กินเลย
ได้ยังกินบ่เนี่ย
อาหารเพิ่นนั่นกินมันซื้อให้อัน
อ่า
ไก่กับ
เออ
กิโลเลยเด้อ โดย
<laughs>
จับทางมันกัน
เออไล่ไล่มึง
กิโลบ่
เช้าเนาะ
คือว่ามื้อนี้มุงหลังคา ตัวซ่านเรียบร้อยแล้วเนาะ อืม ส่วนตัวสีนี่ก็ ให้จึงว่ากันพี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวเจอทางพอบรรทงมันไป อ่า ว่างบทางโอนก็มีอยู่โอนบ้านป้าพี่น้องแต่ว่าไปเบิ่ง อ่าอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ
เดี๋ยว
อืม
Đó là bài chứ. แบบไปแต่กัน ไปเจ้ามัน กันในเรื่องนั้น
ตัวนั้นน่ะเพื่อนเจ้ามองก่อนเพื่อนเจ้าเองป่ะ
เจ้า
อ่า โอ้ดินหลายเลยเนาะหมองนู่นท่านนักแมนเบิดบ่
แม่นทั้งอ้อมทั้งมันต้นเลยเขตมันต้น
อืม อ้ายบ่จะขายบ่
<laughs>
อ่า
ก็ไปซื้อนำเข้ากันตะกี้
อ่า ซื้อเขากันซื้อเท่าไหร่อ่ะ
สามล้านตะกี้
โอ้สมัยตะกี้เนาะ
เจ้า
สมัยตะกี้ก็สามล้านกันนักอยู่ได้พี่น้อง จักปีผ่านมาเนาะประมาณสิบ
ได้จนประมาณสิบปลายปีสิบห้าสิบหกปีเลย
อ่าประมาณสิบหกปี
สิบหกปีหลัง
อ่า
ใจ
อ่า ว่าอยู่นี่บ้านแห่งทองเนี่ยสัญญาณแห้งเนาะ สัญญาณโทรศัพท์โอเคอยู่เพียงเลย เงียบเนาะทาง เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์กันมาหลายอยู่ สร้างฝีมือโอเคเนาะ อ่าเงียบ กระดงคันใดก็โอเคพี่น้องเลยเนาะ ผ่าน อ่า เอฟ ซี ก็ตั้งให้เพิ่นเด้อทีมงานสายจวด อ่า ทีมงานสายจวดสอง เพราะว่าคอยมีทีมงานหนึ่งอยู่บันดงเนี่ยจวดกันก็ได้ เฮ็ดของน้ำสองมือแล้ว หกคนเด้ สองมือสามมือเรียบร้อย ว่าตัวตัวไอ้ทั้งสีมันพับลงแบบนี้มันเป็นลมเนี่ยเขาสามารถเอาลูกหมู ตัดออกเลยบ่แห้งเลยบ่
เอาออกเลยบ่
อ่า
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าครับเพราะมันจะทาสียากแน่เนาะมันคาสังกะสีเด้ ถ้าเป็นแบบนั้นบ่เป็นหยังมันนะ ได้อยู่สมัยเนาะ แต่ตัวนี้มันแบบ มันไอ้
เราเคาะออกตะปูออกแล้วก็เขาก็งัดออกตะปูแล้วก็ให้มันจบเลย
อืม ทาสีต้องเฮ็ดห่างอย่างนั้นเนาะ
จ้ะทาง
เฮ็ดห่างธรรมดา อืม ปัดงบซื้อสีมันเบิดแล้วพี่น้องเหลือสองแสนกีบ ส่วนสายเจาะเนาะเอาโทรถามแล้วพี่น้องเลย สายเจาะนี่สิมา อีกสองมื้อ น้ำบาดาลมันจะมาเจาะ เพิ่นขอคุ้มเกี่ยวข้าวก่อนว่าซั่น ฝนฝนยังบ่ตก <laughs> อ่าสิบแปดล้าน
อ๋อ
ติดต่อเพิ่นเพราะว่าเคยใช้บริการเราตลอดเด้ อยู่ทางแถวเขต ห้วยซานพู้นแหละ
อ๋อ
กาบันดงไปชายแดนเวียดนามพู้นแหละเนาะ สิบแปดล้าน อ่ะโอเคสวยสดงดงามพี่น้องเลย สร้างก็เป็นเสาปูน ยันแต่พอน้องฮัวออกมาเนี่ยโอ้โธ่ตกใจอะไรพี่น้องเลยเนาะ <laughs> เราก็อยู่ดีมีแห้งอยู่เนาะทางอาเจ้าก็ได้ ใช่ เมื่อกี้น้องฮัวไปซื้อหยังก็มาเนี่ย ซื้อตะปูป่ะ เออ
สี่โล
สี่โล
ทั้งหมดเลย
เออ
แสนเศร้า
เสียเศร้า
สบายดีพี่น้องเอ้ยอันนี้รายการใหม่ อ่ามาที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้บ่จัน อ่าใจ อาจจะออกไปจ่ายให้เพิ่น
อืม
อ่ามันบ่พอไม้สี่แปดกับไม้ อ่าแป้นพืช เนาะล้านกีบพอดี
อ๋อ หลบกลมๆเนาะลานกีบพี่น้องเลย
ผู้และพึ่งน้ำบาบุญบ้านป่าผู้และบานพี่น้องงบทางเฮาเบิดได้
แม่นแล้วพี่น้องวนกายเหลืออยู่สองแสนกีบก็สิมาจ่ายค่าตะปูเพิ่นแสนเศร้า เหลืออยู่แปดสิบพันกีบบาทเลยพี่น้องเลย
เดี๋ยวสิรวมยอดให้เรา รวมยอดให้ว่าบุญเพิ่น
อืม จนเบิ่งกันพี่น้องว่าสิแล้วหรือว่าจังใดเด้
เอาให้
อย่างนี้บาทนี่ มาปุ๊บย่อเขาปั๊บเลยพี่น้องเลย อ๋อสบายดีดอกจัน
สบายดี
โอ้ย มาแต่ไส
เอาเอาลง
ฮะ
มาแต่ไสคือใส่กรุ๊ปใส่หยัง
มาก็มาแต่ส่งตัวแม่สักยา
เออเราเป็นหยัง
เป็นพยานจะพยานยังบ่ฮู้คือกัน
เป็นพยาธิ เอ้า บ่ได้ทักหมอนบ่
ป่วยแต่
มันเป็นแต่ดนแล้ว
อืม
พาเพิ่นไปซักยา
บ่
รู้ว่าพยาธิหยังติ
บ่ฮู้
เออ
เดี๋ยวเราเมื่อยแล้วอย่างนี้บ่
หึ
เราเมื่อยบ่
บ่ จักพยานยังบ่ว่ามันเป็น
ในท้อง
เป็นแค่โตนี่แหละ
เออเป็นตุ่มขึ้นบ่ พื้น
บ่
อืม
ซักยาบาด
บ่
ใส่สปอร์ตบ่
บ่
อ้ายเนาะ เราเฮ็ดเวียกหนักหลายไปจักเนาะ แบกข้าวแบกฟืน
บ่แบบว่าพยานนี่มันเป็นแต่ดนแล้ว
อืม
น่าจะประมาณสี่ปีห้าปีนี่แหละ
เป็นเป็นหยังไงเนาะ บอก
หมอบ่ได้บอกบ่
บ่เกิด
ลืม
บ่ฮู้
เอ้า
จะพยาน
เอา
ไม่ใช่
โอ้ตายแล้ว
ตามสาวว่าเมื่อกี้นี่ก็บ่รู้จัก
อ่า
เนาะ ไอ้ญาติแม่ตัว
จังไหนแม่แม่เมื่อจังไหนมัน
มีแต่พาไปเสือเนาะโอ้พญาติซับบาทเลยหาเกิดบ่ลงหัวแม่เจ้าเป็นหยังไปหาหมอน่ะ
ตามเจ้าจ้าดันเราเข้าไป
โอ้โห
คักคักบัด
ลูกเทวดาของแม่อยู่แล้ว
อันนั้นแม่เราเป็นพยาธิพยาธิผิวหนังบ่พยาธิมันออก
คันบ่
อ๋อ
แม่น
อืมคันก็บ่คันเนี่ยเนาะ
ผิวพยาธิผิวหนัง
แม่น
อืม
โอ้โหไม่ใช่
เอาเด้อช้างเด้อ
ใช้เพิ่นกินแล้วบ่
จะโดยจะโดย
จะได้เยอะ
จะโดยเยอะอืมอิหยังนี่แกง
จ่าย
อืม
ปลาบ่
ปลาทู
ปลาทู
ซุปงัวได้แกงได้
บ่รู้ว่าแกงปลาทูอยู่นะ
สิเบิ่ง
อืม
แกงให้เพิ่น
แซ่บได้
อ่า
แซ่บบ่แซ่บก็จะ
ว้า
กินเยอะมันถึงสุกเขา
เข้ากันหนึ่งลายเลยพี่น้องไปติดสองติดอืมกินข้าวเช้าแล้วข้าวยังเนี่ย
ไปล้าง
ข้าวเช้า
ล้างถ้วย
ข้าวเช้าอ๋อ
ยังบ่ทันได้กินข้าว
ชุมเจ้ากินข้าวสวยคือกันเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อเนาะกะน้องเพิ่นก็มาฮอดก็ย่อข้าวย่อน้ำโลดพี่น้องเอ้ย
ตอนเที่ยงๆเนาะ
อืม อืมคือแหละ
มันฮ้อน
เฮาก็ยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่
เก้าโมงสิบโมงมาเด้อมาเด้อ
อืม
เมนูสั่งอันนี้ว่าจันชื่อมานี่
อืม
ของเพิ่นเฮ็ดเนี่ยมีตัวเดียว
เบิ่งเบิ่งคือว่าหัวมันเฮ็ดแกงปลาทู
เดี๋ยวคือหมุนใช่เนาะอยู่มันล้นเรื่อยจังเบิ่ง
อ่า เรายันบ่สุก
กินเลยกินเลย
เรายันบ่สุกเราต้มเปื่อย
แม่ไปใส่ได้ซะนี่เข้าไปใส่เลย
ไปอยู่สวนมันต้นไปเสียยามันต้น
อืมไปซักยามาแล้วไปส่งแห้งอีก
กระโต กระตนกระโตเป็นอันน่ะขั้นอยู่ก็ยังไป
อ๋อ อ๋อ
แม่เพิ่นก็ได้
โอเค
อ๋อกินกินกินเต้ากันนี้กินนำกันได้
อืม
สบายดี
สบายดีสายเจาะเฮาวันอีกสองมื้อเพิ่นมาเด้อสายเจาะเพิ่นส่งบอกว่าขออีกสองมื้อว่าซั่นมื้อฮื้อสิมา
อืม
ขอเก็บข้าวเก็บน้ำมันเบิดก่อนเพิ่นว่าสิปั่นข้าวเพิ่นว่า
อืมคือว่าก็ใกล้สิมื้อแล้วเนาะ
อืมจักมันถือวันที่หยังเนาะ
ดีเลยนะมาขุดเอามือนี่
วันนี้วันที่สิบป่ะสิบเนาะ
อืม
วันจันทร์
มื้อนี้ที่สิบ
จันทร์สิบ สิบเอ็ดอังคาร
สองพุธ
สองพุธก็ไอ้
พุธให้ มาบ่วันพุธเพิ่นว่า
แม่นเพิ่มมือฮื้อเราอะนะ มือมือฮื้อแล้ว
วิยะเจาะน้ำแล้วก็เอากัน
อืม
เนาะ ใจเป็นอันนี้
กินกินกิน ใช่ป่ะ
ไปจัง
อืม
จังอ่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บอืมเอ็ม เอ็ม
บ่แซ่บก็บอกเอาสิได้เปลี่ยน
แซ่บ
จางๆมันยังหอม
เอาเอาเนาะ อิ่มแล้วขอเยอะไปเยอะไปเบิ่งช้างกำบาทเนี่ย
คือกินหน่อยแท้
เนาะ ฮะ
คือกินหน่อย
กินมาแล้ว ไปกินมาแล้ว
มา กินอันนั้นข้าวเปียก
อืม
อืมครับ
อืม เอ่อแผ่นสังกะสีสีเดียวกันคือของน้ำเลยพี่น้องเลยเนาะ ซ้อนซ้อนไป เออสร้างเพิ่นมีอุปกรณ์เครื่องมือฝาครบเนาะ อืม ด้วย แผ่นสังกะสีพี่น้องเนาะที่ว่าติดกับปันลมนะทางพอทงว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้สร้างเพิ่น เอ่อเอาลูกหมูเนาะไปตัด เทียนออกพี่น้องเนาะ อืม เอ้ยว่าเนี่ย เอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยให้สร้างเพิ่นลองเฮ็ดเบิ่งสิได้หรือบ่เนาะ อืม มื้ออื่นก็หากดเงินมาจ่ายค่าสร้างมาได้พี่น้องเอ้ย คือยังยังสีเนาะเป็นลม ขั้นตอนสุดท้าย
มีแล้ว
ฮะ
มีแล้ว
มื้อนี้สามคนบ่สร้างมื้อ
ที่ห้า
ห้า
ไปในบ้านไปเลย
อืม
ไปโลด
มีชอบเก่าพี่น้องเลย ออกมาเหมือนแนวเติบเนาะ โอ้ต่างเก่าลายเลยพี่น้องเลย จากมอดกลายเป็น ไม่เหลี่ยม สวยงาม โดยโดย โอเคพี่น้องกันนะกะ มาอัปเดตเทือนซานลานแป้นของน้องฮัวคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ น้องมานี่แสงพี่น้องเลย ถ้าที่ยังขาดก็คือยังขาด สีพี่น้องเนาะ สีสแลก เพราะว่างบน้ำบนกะ ซื้อสั่งสีมาของเขาเนี่ยแปดแสนเงินล้านหนึ่งเนาะเหลืออยู่สองแสนสองแสนมาจ่ายค่า สปูอีกแสนซาเราอยู่แปดสิบพันกีบพี่น้องเลย <laughs> ตอนถ่ายแล้วว่าบ่พอเนาะประมาณ ไปโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ผมมีหยังหลายได้อพี่น้องเด้อมาอัปเดตบ้านน้องฮัวพี่น้องได้รับได้ชมกันพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจกับสาละวัน แล้วก็ครอบครัวโดยมาตลอดเนาะทีมงานเบิดสุขุทุกคนพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อไปแล้วสบายดี